เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะมาเช็คลายของบ้านนะครับว่าถูกต้องหรือไม่บ้านของเรามีการหนีฉากมีการบิดมีการบ้าเหลี่ยมหรือไม่นะครับโดยการตีเส้นแบบนี้นะครับเป็นเส้น base line ก็เส้นนี้จะ ออฟเซ็ตจาก center เสา 50 เซนทุกช่วงนะครับก็จะตีออฟเซ็ตในทุก grid line ของตัวบ้านก็จะมีทั้งแนวแกน x แล้วก็แนวแกน y อย่างนี้นะครับเส้นนี้ก็สำคัญมากๆเลยครับ ถ้าบ้านไหนเห็นช่างตีเส้นตีลายแบบนี้ก็มั่นใจได้เลยว่าบ้านจะออกมาได้ฉากได้เหลี่ยมสวยเหมือนที่ลูกค้าคาดหวังนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูแบบนะครับว่าในแบบของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบมาตรฐานของบริษัทนะครับก็จะมีเส้นนี้นะครับที่เขียนว่า base line ก็จะออฟเซ็ตมาจาก center เสาที่ 50 เซนนะครับวิ่งเป็นแนวนี้ฟืบแล้วก็แนวแกน y ก็จะมีอีกเส้นหนึ่งครับวิ่งมาอย่างนี้โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คเส้น base line หรือเส้นอ้างอิงกันนะครับวิธีการเช็คก็คือเราจะดึงเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือ ใช้ทางนี้ 3 เมตร ฝั่งนี้ 4 เมตร แล้วก็จะวัดฝั่งนี้ได้ 5 เมตรนะครับก็เป็นโอเค 3 เมตรครับแล้วก็ดึงฝั่งนี้ 4 เมตรที่ 4 เมตรครับตรงนี้ ก็แสดงว่าได้ 5 เมตรนะครับแสดงว่าถูกต้องครับโอเค โอเคครับ 60 ได้ผลว่า ถูกต้องดีก็จะมีการ error หรือความผิดพลาดเกิดขึ้นเล็กน้อย